โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมลัน LasNoChes นะ วันนี้เรามาเล่น Mobile Legends Part 2 ครับ ก็โอเค จับคู่เลยครับผม เกมนี้นะครับ อย่างที่ผม cast ไปใน part แรกนะฮะ ก็เป็นเกมแนว MOBA บนมือถือนะฮะ โอเค ได้ห้องแล้วครับ กดเข้าเกมเลย ตอนนี้เราอยู่ทีมด้านขวานะฮะ สัญลักษณ์เราเป็นแพนด้านะฮะ โอเค วันนี้จะเล่นตัวอะไรดี เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ ยุนเจ้านะฮะ เยี่ยม ยุนเจ้าดีกว่าครับ เป็นเหมือนซินเฉานะครับ เป็นสายนักสู้นะครับ โจมตีระยะประชิดนั่นเอง ก็เหมือนซินเฉาแหละเนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้แหละ ตกลงเรียบร้อยครับผม ลุย ลุยครับ ลุย ฝั่งผมก็อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นฝั่งสีแดง มียุนเจ้า มีไลลา มีอุกลาด แล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ย ยุทธายุทธอาราอ่านไม่ออก <laughs> นะครับ ชื่อแต่ละตัวนี้มันแบบสุดยอด ฝั่งนู้นก็มีตัวเหมือนกัน เหมือนเราครับ ยุนเจ้าเหมือนกัน โอเค จะรออะไรลุยกันเลย มาแล้วครับ ภาพสวยสดงดงาม เป็นภาพการ์ตูนนะฮะ ชอบมาก ตอนแรกขอไปกลางได้ไหมฮะ เพื่อนจะให้เราไหมเนี่ย โอเคครับ เดินไป โอ้ มันไม่น่าจะให้เนาะ โอกาสใช่ไหมตัวที่เดินข้างหน้าเราเนี่ยโอเคงั้นเราไปล่างก็ได้ครับ มันคงไม่ให้กลางเรานะฮะ โอเค ลุยล่างเลย ลุยล่างเลยครับ เอาเดี๋ยวติด เดี๋ยวทำไมกลางฝั่งมันมาสอง นี้ล่างก็มาหนึ่งตัวดิ โอเค ลุยต่อครับ เย้โอ้โดนยิง ไอ้นี่นี่โอ้โห อย่างกับอันติลูเซียนเลยเมื่อกี้อ้าวโอกาสแล้วทิ้งกลางเลยเหรอ โอ้ชีวิต เดี๋ยวเราไปกลางเองก็ได้ครับ สงสัยมันไม่อยากเจอสองตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปเองนะครับ ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า2 ต่อ 1เนี่ยฮะ อย่างนี้ล่างมันมาคนเดียวนะครับ มาเข้ามา ชื่อตัวละครผมก็ตามที่เห็นนี่เลยครับ LasNoChes นะ เหมือนชื่อใน L เลยนะฮะ add มาได้นะครับ add มาก่อนเพื่อนเต็มนะ เพราะว่าเพื่อนใกล้เต็มแล้วนะครับ มันก็ไม่ใกล้หรอก ก็พอรับได้อยู่เยอะด้วย โอ้โดนเหมือน skill E มิดฟอร์จูนเลย เรียบร้อยครับ ฝั่งเราได้ first นะฮะ เป็นเลนบนนะฮะ ยกมายกมา เรียบร้อย ฆ่ามัน เอื้อ ไม่รอด ไม่รอดอ่ะ เอ้ย แต่เราได้ครับ ยังได้อยู่ เราได้ kill ครับเมื่อกี้ โอเค ยังดีครับที่เรายังได้ kill ว่าไงจิง ผมจะเรียกมันจิงนะ จริงๆมันชื่อไลลา ลุยกลางต่อ สกอร์ทีมที่2ตาย1 2-1นะครับ เราฆ่าไป1ตัว แล้วก็ตาย1แล้วก็ทีมเราฆ่าไปอีก1ตัว ไอตัวนี้น่ารำคาญนะ ต่ออยู่ได้ ยกมานี่ เรียบร้อย โอ้โดนตันเมื่อกี้แข็งเลย เย็ดแรงไว้แรงผมไม่ถึงแล้วใจเย็นป้อมตี ใจเย็นครับอย่าเพิ่งสดมากได้ ulti แล้ว เวล4ได้ ulti นะครับ กด ulti เรียบร้อยไม่ถึงอีกโอ้เปิด ulti ตีป้อมแล้วกัน ulti มัน cooldown ไวครับ20วิไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับ
Your ally has been slain.
ล่างตายคู่ครับ
An enemy has been slain.
ไลลาแล้วก็ยุนเจ้า ตายคู่ตายคู่
Your ally has been slain.
ยังไงยังไงโดนยิง เจ็บหนักมาก ได้อยู่ได้อยู่ยกมา เรียบร้อย
Killing spree.
เราที่1 spree ฮะ เราที่1 spree นะผม ไปบนต่อเลย มีใครอยู่ไหม warp ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวตัวทีมเรามาไอตัวเดียวกับเราอะไม่ใช่ตัวทีมเราแย่แล้วโอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
You have been slain.
ไม่ไหวครับแม่งเปิดติเราไม่น่า warp ตรงนี้เลยประมาทไปครับไม่คิดว่ามันจะเดินมา เฮ้ยโอ้โหอย่างนี่มัน ulti แกนแพงชัดๆไปกลางครับไปกลาง หลายๆตัวนะ skill เหมือนใน LOL มาก ก็ดีครับเราจะได้เข้าใจเพราะเราก็เล่น LOL มาก่อนโอเคลุยกลางกัน อยากชักชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้ครับมันก็เล่นมันหนุกดีนะแถมไม่ได้เล่นยากอะไรครับ แถมมันข้ามเวลาได้ดีนะฮะถ้าใครเล่นก็สามารถ add ผมมาได้โอเค เฮ้ยไลลาเราโดน อะไรเพื่อนอะไรทำอะไรเพื่อนเรา
Slain an enemy.
อ้าว ตายตัวอ้าวเย็ดเค
Enemy has been
ไลลาฆ่าได้แล้วแหมเมื่อกี้เรานึกว่าเราจะได้ตัวเดียวนะฮะ กลางเลยแล้วกัน3ตัวช่วยดันกลางบนปล่อยมันไป first blood ป้อมล่างแตกไปแล้วครับเหลือป้อมกลาง โอเคป้อมบนด้วย เอากลางยาวๆได้ไหมเนี่ย กลางเลย มาว่ะ2ตัวเราไปบนดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หวัดดีเพื่อน เล่นมันโอ้โหโดนติ นั่นแหละเราฆ่าได้ครับ
Slain an enemy.
ยกมายกมาได้ไหมไม่ถึงไม่ถึง ระยะไม่ถึงครับเมื่อกี้
An enemy has been slain.
เยสบนฆ่าได้แล้วน่อฆ่าได้ด้วย
An enemy has been slain.
ยอดครับทีมเราโหดมาก สกอร์10-4เอาได้วะ ได้เลยไหม ใจเย็นใจเย็น ฆ่ามัน โอ้โหโว้เยอะเยอะเยอะถอยก่อน โดนยิงครับ นั่นแหละยกมาเรียบร้อย ulti เลย เราได้ครับ เราได้เฮ้ยโอ้โหตัวแลนติวะน่ะเหมือนเซตเลย
An enemy has been slain.
ฆ่ามัน What the fuck เราตายครับ แต่ทีมฆ่าได้ยังดี
Been slain.
นั่นแหละ
Enemy has been slain.
ทีมโคตรโหด 15-5 double kill เลยทีเดียว
Relax.
โอเค รออีก10วิครับจะเกิดแล้ว มาเกิดแล้วลุยต่อ ป้อมเลนล่างถูกทำลาย ป้อมเราเนี่ยแหละครับ ไปต่อครับไปต่อ ยังไงยังไง3ตัวว่ะ ทีมเราอยู่บนน่ะ มาช่วยหน่อยกลาง แล้วก็อยู่ล่างตัวหนึ่งอยู่บน3ตัว ทีมเรานะ ไอ้นี่ได้ตอดหนักมากครับ น่ารำคาญตัวตอด คงเป็นสาย AD Carry เนาะ ยิงไกล ulti level 2 ยกมา เยี่ยม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจไม่รอด
Have been slain.
ตอดหนักมากครับ ตัวไอ้ธนูกับไอ้ปืนเนี่ย นี่มันลูเซียนกับแอดนี่หว่า อีก20วิครับจะเกิดแล้ว ตอนนั้นมีประเด็น เยสโอกาสเราเอาเลย ได้วะ ได้ไหมนิดเดียวเพื่อนไม่ได้ครับ มาเรามาแล้วเรามาแล้วไปเร็วไปด่วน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 
Your ally has
แย่เลยโอกาสเราตายครับเจอฆ่าไลลาก็ตาย
been slain.
ตาย2ครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์เองไอ้หนู เรามาแล้วเรามาแล้วบวกมันเลย เยี่ยมอ๋อเราไม่ได้นะครับว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน
You have slain.
ได้แล้ว1ตัว ไม่กลัวเว้ยยกมา ยกมา2แหมเจ้า2ตัวซะหน่อย ไอ้นั้นได้ไปครับไม่เป็นไร หวัดดียกมาเยี่ยมฆ่ามัน โอ้เยสเคได้อยู่ได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วสวัสดีครับคุณเจ้าตัวเดียวกัน ฆ่ามันคิดว่าเราไม่ไหวหรือไงเพื่อน ฆ่า2ครับ double kill warp ดีกว่า
Your ally
warp ดีกว่าครับ รีเลือดรีเลือด โอเคไปต่อครับล่างโดนล้อมละฝั่งเราล้อมไปหมดแล้วไอ้หนู
An enemy has been slain.
โอเคเอาเลยแล้วกัน กี่ตัววะเนี่ยเอาเล็งผิดตัวอีกไปเล็งไอสัตว์ป่านี่
Your ally
ฆ่ามันอันติเรียบร้อยฆ่าหนึ่งแล้ว เสร็จไปหนึ่ง
Your ally has
เยี่ยมเสร็จไปสอง double kill เสร็จไปสามขอ quadra kill แล้วกัน ไหวปะวะ เยี่ยม quadra kill ครับ คิดว่าเราเป็นใครหนูเราน่ะลัน LasNoChes สาหัสเหมือนกันครับ สาหัสเหมือนกันนะเนี่ย โอเคกลับบ้านเลยครับไม่ไง quadra kill โอเคไปต่อ บวกบ้านอ้าวหาย อ๋อมันมี skill wind walk นะฮะ โอ้ดูใคร ulti วะน่ะ ไอตัวนินจาแน่เลยนั่นน่ะไอตัวนั้นน่ะ ว่าไงสินเจ้าจะเอาปะล่ะ ยกมา อ๋อโดนยกกลับอีกมันยกมายกกลับไม่โกง ฆ่ามันนั่นแหละ เหนือเทพกันเลยทีเดียว double kill triple kill ครับ ตอนนี้เรา kill เท่าไหร่16ตัวป่ะ16ตัวเลยนะครับ โอเค ป้อมเลยป้อมเลยยิงป้อมดิ ยกมันมายกมันมา ไม่ถึงไม่ถึง ยกเรียบร้อยยกได้แล้ว17ตัวแล้วครับ ยอดมันมาก นี่ถ้าเป็น LL เราคงเกิดแบบสุดยอดอะ แต่ skill ผมว่ามันดีกว่าเยอะเลยนะดีกว่า LL เยอะเลยแบบยกมาขนาดนี้ โอเคเลือดเต็มแล้วไปลุย เอากลางเลยครับไปกลางกัน ล่างดีกว่า
Enemy has been slain.
ล่างดีกว่ารู้สึกจะมีคนอยู่นั่นไง เราเนี่ยชอบดักครับดัก ADC ไอตัวนี้เป็น AD เนาะ
Your ally has
ใช่วะ ไม่ใช่เป็นมือสังหารเป็นเหมือนเซตนะครับเนี่ยดู ulti มันดิ เอ้ยเดี๋ยวจะไหวปะวะไม่มีดูดเลือดครับโหแล้วเลือดมันหนามาก โอเค จะหนาแค่ไหนเราก็ฆ่าได้เว้ย คิว18ตัวครับตอนนี้ ฟาร์ม CS ไป ของนี้สามารถออกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้าน ดาบใหญ่ออกเลย บวกพลังโจมตีกายภาพ เยส เรามี Guardian Angel นะครับ ก่อตายเกิดนั่นเอง
An enemy has been slain.
น่าทีมเราก็ไม่ธรรมดา
An enemy has been slain.
Double kill กันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่รอด
Ally has been slain.
Double kill แล้วก็ตายครับ ดัน creep ไป ดัน creep ไป เอาป้อมเลยแล้วกัน ป้อมบางมากครับ damage เราแรงด้วยแหละ เรียบร้อย ป้อมแตก เอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ฆ่ามัน
Enemy has been slain.
ฆ่ามัน เรียบร้อย ได้ไหมวะ เออ Guardian Angel ทำงานแล้ว หนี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  หันไปเอาได้วะ หันไปเอา เอ้ย เอาโดนยก
You have been
โถ่เอ้ย ถ้าตัวเราสู้ได้ครับ แม่งโดนใบแล้วก็โดนยิงนะฮะ เราคิว19ตัว ดูของสิ ของเต็มแล้วนะครับ ของเต็มแล้วอะ รอเราด้วยอย่าเพิ่งเอ็นเพื่อน นี่อันติแกมแพงมาอีกแล้ว รอเราด้วย 18 วิ ใกล้แตกแล้วครับ เน็กซัสมัน ป้อมเราแตกไปป้อมล่างป้อมเดียวครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว 4 วิ 3 2 1 เช็คเกิดแล้ว ลุย ลุยครับ เกิดแล้ว
Your ally has been slain.
ทีมเราโดนคิวไปนะครับ
An enemy
แล้วก็คิวได้ ตายหนึ่งทั้งคู่
Double kill.
มีออกนี่เลยแล้วกัน
Killing spree.
Killing spree ขอค่ายสักตัว อะไรทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา เราคิวได้แล้วครับ Double kill เรียบร้อย ฆ่ามันฆ่าอ่ะเย็นซะละ โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้คิวไป 20 ตัว โคตรมันนะฮะ โคตรมันนะครับ เป็นเกมที่ถือว่าตอบโจทย์เนาะเวลาไปไหนมาไหนก็พกโทรศัพท์ไปก็เล่นเกมนี้ได้ครับ นี่ครับสกอร์ 20 ตัว เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ